เอ้า โอ้ ไอ้ต้อมหมอความมาอยู่นี่เอง แหมสมพ่อแต่ไม่เห็นไปวิ่งอยู่โทหนึ่ง แหม ใส่ท่อ ไปทำท่อมาใหม่เลยมาวิ่งอยู่นี่เลยครับได้เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ โอ้ ท่อออกสองข้างเลย อู้ โอ้ เฮ้ยเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อยดิ เลยเลยเลย เอ๊ะ ครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยดิ ไม่ได้ยิน เดี๋ยวเบิ้ลใส่เสียสุนหน่อย เบิ้ลดูหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังข้างหลังดูก่อน
ก็ฝั่งนู้นยุบเหรอ
อะไรยุบ โอ้ โอ้มันออกฝั่งนี้เยอะกว่า โอ้
ให้ตำแหน่งท่อใหม่เลย
นะ ก็เลย
อ๋อ สอนโม นูเตียบที่บางคนนั่นถึง เจตีไป
เรียบร้อยเลยได้แผลแล้ว มันออกฝั่งนี้เยอะกว่าด้วยนี่โอ้ ขับรถยังไงนี่
ก็ออกฝั่งนี้ทำลิ้นไหม
ก็ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนู้นอีก
ก็ข้อหอพอดีไงเจาะข้อหอแล้วลิ้นทับไปอ่ะลมมันไม่ตีไปนู่นไงลมตีเข้ามานี่
นี่ ใส่สองข้างแบบนี้ครับต้องระวังหน่อยครับ
โอ้ ลืมตัวเลยเวลาถอยน่ะ
ตรงไหนแคบๆเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยถ้ามีเสาฝั่งนี้ เออบอลมันเตะอ่ะ เทตรงไหนนี่
อากี้
ภาชี ไปกี่คันภาชี ไปกี่คัน
ไม่เห็นเมื่อกี้ครับ
อันนี้เห็นนี่ไปทางนี้
นายบอยไปตรงนี้เนาะ
ใส่แบบนี้จมนี่เรียบร้อยเลยครับ เปิดฝาข้างไม่ได้เลย อู้กี่กิโลเนี่ยวิ่งนี่
ไปกลับประมาณ แปดโล
อือ พาชีนะ
โลประมาณ ปาจีเลย ขึ้นถนนไปโน่นประมาณโลไม่ถึงประมาณโลนึง
จากนี่จากนี่ไป
จากนี่มา
จากนี่ไปถนนดำนี่สองกิโลเนาะ
ประมาณสองโล ประมาณหกโลหกเจ็ดโล
หกกิโล มีงานงอกไหมนี่ มีงอกไหม
ไม่รู้นะ
ดินสวยเลย ที่เทยากไหม
ไม่อยาก
อัดกองบ่
เตดันรถแสงเรา
แปรดไหม ฮะ
แรดแรดมาเร็วหน่อย
ไม่ที่เทน่ะ
ไม่แรดแล้ว
ไม่แปรดบ่
ไม่สู้หรอก ตัวเล็กเหรอมือสั้นเหรอถอยรถ เยอะเลยชนไม่โก
แกไม่สวิงข้างบ่ ตักสวิงข้างไหม
ดูก่อนใส่ทางทิศเนี่ยทิศจะให้รถมาเข้าข้างให้ถอยตรงเข้าไปเลย ม่วงคันม่วงถอยกันชนไม่โกสองรอบเลย
บ่
ต้องเอามือทำมุมเอ๋ต้องเอาบุ้งกีทำกระบะไว้ ผ่านพัดลมแอร์จะหมดอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ผ่านพัดลมแอร์ที่เปลี่ยนรอบนั้นจะหมดอีกแล้วนะ
ผ่านนะ ผ่านมันไม่ดีมั้ง
ที่ทำพาเราบอกมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าถ้าเปลี่ยนผ่านเป็นบ่อย
พระเอก
มันเริ่มหมุนช้าเกินไปแล้ว
ออกตัวเกียร์สองเลยเด้อ โอ้ไป ต้องขับระวังจริงๆเลยนี่ แบบนี้นี่ ใหญ่เลยเลยออกสองข้างแบบนี้ ดูอ่ะ เออ <laughs> แม่ โอ้ ทางนี้คลานนี่กว่าจะถึงลาดยางครับ ประมาณกิโลนึงอ่ะ โอ้ ทะเบียนรถคันนี้ไหมแปดสามหกหกศูนย์ศูนย์ สวยแหละ ตกตกตก ถอยมาอีกถอยมาอีกเออเออเอออีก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  ถอยมาอีก แล้วก็เด้าดินทรายนี่ แอ โอ้เสียสุนนี่สุดยอดเลย ลุยงานนี่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ คนที่ขยันทำงานเนี่ยแบบนี้แหละ ผมเชื่อเลยว่าทำไมเกถึงรวย ก็แบบนี้เลยครับดูอ่ะ โอ้ เออ นี่ดึงมาไหม เนี่ยทำเสาเสาหลังอ่ะทำสูง ขนาดนี้ผมว่าพอดี ผมว่าพอดีว่าสวยเลยนะ ใครคิดว่าสวยบ้างครับ หรือบางคนอาจจะคิดว่าสูงเกินไหม เออผมว่าลงมาสักห้าเซนนี่สวยเนาะ แอะแอะ แอะ ตักเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย เฮ้ยดับเครื่องรอก่อนรถดำอ่ะ <laughs> ดับเครื่องรอก่อนประหยัดน้ำมัน โอ้ลืมไปครับลืมไป ช่วงนี้น้ำมันถูกครับไม่เป็นไร น้ำมันถูกช่วงนี้ เอ้ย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  เดี๋ยวสวิงโดนรถเขาด้วยนั่นน่ะ เอ๊ะแต่เอาซะจ่อๆเลย เออ เออ นี่นี่ Control control เป็น control น้ำมันนั่นนะครับ ไม่ใช่ลูกหมากนะ เป็น control pilot แล้ว ถ้าเป็นลูกหมากเนี่ยเมื่อยมือเลยแหละ เอื้อ โอ้ โอ้ดินไหม เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีลูกรังเลยเนี่ย โอ้น่าจะมีลูกรังเลย นี่ ลูกรังจริงๆด้วยครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ เสียซุนทำไมไม่เปิดเอาลูกรังนี่ ใช่ไหม นี่ปะ ใช่ใช่มีลูกรังจริงด้วยครับนี่ นี่ไง นี่ไง อู้ นี่เป็นเม็ดเลยนี่ โอ้ ลูกรังเป็นเม็ดเลยนี่ นี่ข้างบนนี้น่าจะลูกรังสวยเลยนะนี่ ข้างบนนี่นะนี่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  เห็นไหม โอ้ ขุดเอาลูกรังออกเนาะแล้วก็ค่อยเอาหน้าดินมาใส่ให้เขาคืนน่ะนะ นู่นมีแต่ลูกรังเลยนะ ไปทางนู่นนะ โอ้ใครขี่มอไซค์มาวะ โอ้รอบนี้ทำไมใส่เยอะจัง รอบนี้จัดหนักมาก ไป ออกได้ปะล่ะ ปึ๊บ นี่มีเกา มีเกา เดี๋ยวผมจะไปลองขับดูหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ